สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูถั่วฝักยาวผัดไข่มาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำถั่วฝักยาวมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ไข่ไก่และกระเทียมค่ะ ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณตอกไข่ใส่ตามลงไปค่ะ ให้คุณใช้ตะหลิวยีๆเพื่อให้ไข่แดงแตก เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกแล้ว ให้คุณใส่ถั่วฝักยาวตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ผงปรุงรสรสหมู ให้คุณเติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปได้นิดหน่อย วิธีนี้จะทำให้ถั่วของคุณสุกเร็วขึ้นค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซอสน้ำมันหอย หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามือค่ะ เมนูถั่วฝักยาวผัดไข่สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ